โอเค อันดับแรกเราก็จะมาดูของอันไหนที่ ใช้น้อยที่สุดเราก็จะเอาขึ้นมาไว้ชั้นบนสุดนะคะ ของที่ใช้น้อยที่สุดการเก็บระเบียบของหรืออะไรก็ตามแต่เนาะของที่เราใช้น้อยที่สุดก็ต้องอยู่ข้างบน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราป้อมซ่าก็จะมาดูว่า อันไหนที่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วเราก็เอาขึ้นข้างบน แต่ถ้าก็ยังใช้ก็ยังจะต้องใช้อยู่แต่ใช้น้อยที่สุด แล้วก็อันไหนที่ทิ้งก็ต้องทิ้งแล้วอันไหนที่สามารถเผาได้แล้วก็จะแยกไว้เป็นส่วนๆไป พวกสกรูพวกนี้นะเราจะเอามาไว้ชั้นตรงนี้ เราเอาจะมาไว้ชั้นนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแยกว่ามันจะ ได้ใช้ไหมหรือไม่ได้ใช้แล้วเก็บทิ้งอีกรอบหนึ่งเนาะอันนี้เราเอาให้มันเป็นแบบว่าเข้าที่เข้าทางก่อนอันดับแรกเพราะของมันเยอะ พอของมันเยอะเสร็จปุ๊บเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเริ่มจัดจากตรงไหนไปตรงไหนแล้วเดี๋ยวเราค่อยให้เข้าที่ก่อนแล้วก็มาแยกอีกรอบนึงเนาะ ชั้นวางของตรงนี้เดี๋ยวป้อมซ่าขอเอาออกก่อนทั้งหมด แล้วเดี๋ยวเรามาดูทีหลังว่าถ้าเราจะใส่เพิ่มเราจะอะไรยังไงแต่ว่าก่อนที่ เราจะเคลียร์จะขอเอา ของที่อยู่ในชั้นวางของนี้ออกให้หมดแล้วก็ค่อยมาจัดระเบียบใหม่ทีหลังจ้ะ โอเค สีพวกนี้ป้อมซ่าคิดว่าจะเอาออกไปไว้ฝั่งนู้นนะคะ ที่เป็นตรงนู้นที่เป็นชั้นวางของตรงนู้น เอาสีไปไว้ตรงนู้น เป็นพวกเชลฟ์สีเนาะ แล้วก็ฝั่งนี้คิดว่าจะทำเป็น ผนังเนาะ แล้วก็ใช้ไว้เอาไว้ใช้ห้อยพวกอุปกรณ์ทำสวน ตีผนังเสร็จแล้วก็ซื้ออุปกรณ์ที่มันเหมือนเขาใช้ห้อย อุปกรณ์ให้เป็นโซนของสวนไปเลยตรงนี้เนาะ แต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวป้อมซ่าต้องดูอีกทีนึงว่ามันจะอะไรยังไงว่าของมันจะอะไรยังไง แต่เดี๋ยวตอนนี้เราย้ายสีออกไปไว้ เชลฟ์นู่นเชลฟ์นู่นจ้ะ โอเคค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยได้ประมาณนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำแล้วอากาศเริ่มเย็นเข้ามาแล้ว น้ำมูกก็ไหลละ เพราะว่าอากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ มันก็ยังไม่ได้แบบว่าทิ้งหมดของที่เราจะ เก็บทิ้ง เดี๋ยวต้องทยอยทยอยทิ้งนะคะ ของบางอย่างสมมติว่าถ้าเราไม่ได้ใช้สักปีหรือ2ปีเนี่ยก็เริ่มทยอยทิ้ง แต่ว่าถ้าเรายังไม่แน่ใจก็คือเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวประมาณปีหรือ2ปีก็ทยอยทิ้งไปเรื่อยถ้าเราไม่ใช้นะคะ ของมันต้องทิ้งเนาะ เพราะไม่งั้นซื้อเข้าซื้อเข้าเดี๋ยวมันก็จะ รกเนาะ อันนี้ก็จะได้ประมาณนี้ ข้างบนก็เป็น ประมาณนี้ของที่ใช้ ไม่ค่อยบ่อยเนาะ ของที่ใช้บ่อยก็จะอยู่ประมาณชั้นล่าง แล้วก็เดี๋ยวป้อมซ่าขออนุญาตเข้าบ้านก่อน แล้วก็เดี๋ยว วันหลังจะมา เก็บทิ้งค่อยๆเก็บทิ้งเรื่อยๆส่วนฝั่งนี้นะคะจะเป็นพวก แจกันดอกไม้แล้วก็ พวกที่เปลี่ยน กระถางปลูกดอกไม้เนาะ ฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์พวก น็อตพวกตะปูพวกอะไรเครื่องมือที่ใช้ ก่อสร้างเนาะ เขาเรียกว่างั้น อันนี้ก็จะค่อนข้างเยอะหน่อย ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกสี อันนี้นะคะ จะเป็นพวกสีพวกอุปกรณ์ ต่างๆ กิจกรรมต่างๆ ส่วนนี้ก็จะเป็นสเปรย์ พวกขวดสเปรย์ต่างๆเนาะ ป้อมซ่าก็เก็บไว้แต่ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวก็ทยอยทิ้งไปเรื่อยนะ เดี๋ยว ก็ใช้เวลานิดนึงค่ะ เก็บของไม่ต้องทิ้งทีเดียวบางทีพอเราทิ้งไปเรานึกเอาอยากจะใช้มันก็หาไม่ทันแล้วเนาะ ไอ้ส่วนตรงนี้นะคะ นี่ส่วนที่เราจะทิ้ง อันนี้ที่ป้อมซ่าเก็บอันนั้นขวดสี ก็ต้องแยกทิ้งต่างหาก ไอ้ส่วนที่อยู่ตรง รถเข็นตรงนั้นเราจะเอาไปเผาเนาะเป็นไม้กับกระดาษ แต่ส่วนนี่จะต้องเอาไปทิ้งที่เขาให้ทิ้งเนาะ ก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กน้อย นี่นะคะ เดี๋ยวป้อมซ่าให้ดูอีกรอบนึง เรามาดูฝั่งนี้กัน นี่ ฝั่งนี้จะเป็นหน้าต่างเนาะ เดี๋ยวป้อมซ่าขอเก็บเงินนิดนึง แล้วก็ไปซื้อหน้าต่างเพื่อจะเปิดให้ตรงนี้ มันโล่งแล้วก็มีแสงแดดเข้าช่วงซัมเมอร์จะได้ไม่มืดจนเกินไป มันก็จะสว่างขึ้น นะคะ ก็จะ ได้ประมาณนี้ เพราะของมันค่อนข้างเยอะเนาะเราก็ต้องเก็บ ค่อยๆเก็บออกเรื่อยๆถ้ามันไม่ใช้สักปีหรือ2ปี3ปีก็คือตัดสินใจทิ้งไปเลยนะคะ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้อมซ่าด้วยนะถ้าใครมี เทคนิคดีๆก็ คอมเมนต์มาได้นะคะเจอกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ